อาเจริญพรท่านผู้ชมมื้อนี้มารับอังเปามารับสังฆทานย้อนหลังจากอาม่าหมวย ปูชนียบุคคลของตลาดดอนโมงอายุเท่าใดบู้เดียวจังสิถามเล่าเอ่อเนื่องจากว่าบรรพบุรุษพ่อแม่ตลอดถึงสามีเพิ่นไปฝังอยู่ที่วัด วันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมาเพิ่นไปไหว้เชงเม่งแต่ว่าเจ้าอาวาสบ่อยู่ เพิ่นก็เลยโทรหาว่างไปน้อท่านพระครูมารับสังฆทานมารับอังเปาจากแม่เด้อพะนะว่าก็เลยได้มานั่งถ่ายอยู่หน้าบ้านจะแม่นดีหลาย อาม่าหมวยถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของลูกหลานชาวตลาดดอนม่วงเป็นที่เคารพนับถือ ปากกินพิษยังเกลือเว้ากับผู้ใดผู้ใดก็เชื่อ อายุเท่าใดหรอครับแม่
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าเอ้ยบ่มันบ่มันธรรมดา หูดีตาดีป่ะเนี่ย
ก็เลย ร้อยดีไม่แจ้งมา
แจ้งเวิร์ดสาธุสาธุ
เออ ทางนอนขึ้นไม่ก็เลย
เออ
อันใดก็น้ำก็ไม่ได้อาบอาสา
เอออาเด้อภวะพิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อัน
ปัจจัยซองหนึ่งกับน้ำสองแพ็ค
อันมือนั่นไอ้ใช่เราจะไป ไปจังไรคนของไปวูบเลยลูกแม่จู
อ๋อ
ไอ้ใช่รันน่ะ
เออเออเออ
แม่จูก็ไม่ได้ไปไหวน้องชายก็ไม่ได้ไปเอาเขาไปโรงพยาบาลโน้น
ของโรงพยาบาล
ออกมาเมื่อวานนี่
มีดสโตก
ที่
มันห่อน
มันม่วน
มันห่อน เออ มัน
มาในวูบแม่ วูบข้าวเดียว มวนต้องมวนมาบ่มวนกัน
โอ้
ไปปานนั้น